ผมต๋อง ที เค สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสีสวยๆกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะรีวิว อย่าลืมกดติดตามช่อง ที เค Car Color รถซิ่งสีต้องสวย Channel ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นสีม่วงมุกน้ำเงินครับ ในรหัสสี ที เค วี สองสามแปด ครับ ตัวนี้รายละเอียดสีจะเป็นสีโทนออกม่วงนะครับ ม่วงอมชมพูหน่อยๆนะครับ ตัวมุกนี่จะประกายเหลือบน้ำเงิน โทนสี ตัวมุกจะตัดกับเฉดสีทำให้ดูเหลือบสีค่อนข้างที่จะเหลือบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ คล้ายๆสไตล์เหมือนประมาณพวกสีเอฟเฟกต์แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ จะเป็นโทนสีมุกซะมากกว่านะครับ เป็นเฉดสีมุก นะครับ ตัวสีทั้งตัวมุก ทั้งตัวเฉดสีทุกอย่างออกแบบมันได้อย่างลงตัวสุดๆนะครับทำให้เวลาพ่นลงมาใน body รถเนี่ยไม่ว่ารถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ สีดูสวยดูโดดเด่นมากๆเลย เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมจะรีวิวจะมีลูกค้าอยู่สองท่านนะครับ ที่เอาไปพ่นรถ Honda Jazz แล้วก็ Civic นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ตัวรถจริงๆนี่สวยมากๆเลยนะครับ ผมลองเข้าไปติดตามดูนะครับ ยังไงแล้วอย่าลืมเข้าไปติดตามเข้าไปเลือกสีได้ที่ Facebook นะครับผม ที เค Car Color ผสมสีตามตัวอย่างจำหน่ายสีพ่นรถยนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วย ที เค Car Color รถซิ่งสีต้องสวย Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ